สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของบุญหนึ่งอย่างเพียงกล่าวอนุโมทนาสาธุการปิดประตูนรกท่านผู้ฟังครับ บุญที่ผมจะกล่าวถึงนั่นก็คือในเรื่องของกฐิน กฐินเป็นประเพณีที่อยู่คู่กับพุทธศาสนิกชนมาช้านานตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยการถวายพระราชกฐินของพระมหากษัตริย์ไทยนั้น จัดให้เป็นพระราชพิธีที่สำคัญมาตั้งแต่โบราณ กฐินเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาท เป็นชื่อที่เรียกผ้าไตรจีวร ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ 3 เดือน สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐิน หรือการกรานกฐินนั้น จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่ง ตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดเวลา คือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้นับตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยจำเพาะ ซึ่งนอกจากในพระวินัยฝ่ายเถรวาทแล้ว กฐินยังมีในฝ่ายมหายานบางนิกายอีกด้วย แต่จะมีข้อกำหนดแตกต่างจากพระวินัยเถรวาท การได้มาของผ้าไตรจีวร อันจะนำมากรานกฐินตามพระวินัยบัญญัติของเถรวาทนี้ พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามการรับผ้าจากผู้ที่มีความศรัทธา เพื่อนำมากรานกฐิน ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับ จึงทำให้เกิดทานพิธีถวายผ้ากฐิน หรือการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนขึ้น และด้วยการที่การถวายผ้ากฐินนั้นจัดเป็นสังฆทาน คือถวายแก่คณะสงฆ์โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อให้คณะสงฆ์ได้นำผ้าไปอุปโลกน์ยกให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตามที่คณะสงฆ์สมมติ ตามที่คณะสงฆ์ลงมติ ยติ ทุติยกรรมวาจา และกาลทาน ที่มีกำหนดเขตเวลาถวายแน่นอน คณะสงฆ์วัดหนึ่งวัดหนึ่งสามารถรับกฐินได้ครั้งเดียวในรอบปี จึงทำให้ประเพณีการทอดกฐิน เป็นบุญประเพณีนิยมที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย ประเพณีการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนมีมาช้านาน โดยมีพิธีหลวงและก็พิธีราช โดยการถวายผ้ากฐินของพระมหากษัตริย์ จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปี ในปัจจุบันถวายผ้ากฐินในแง่การสนับสนุนผ้าไตรจีวร เพื่อใช้ในสังฆกรรมสำคัญของคณะสงฆ์ได้ถูกลดความสำคัญลงไป แต่กลับให้ความสำคัญกับบริขารบริวารของกฐินทานแทน เช่นเงินหรือวัตถุสิ่งของ เพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาถาวรวัตถุ และบำรุงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับ ซึ่งจัดเป็นสังฆทานอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน กฐินมีกำหนดระยะเวลาถวาย จะถวายตอนไปเหมือนผ้าชนิดอื่นมิได้ เรียกว่าถวายตลอดไปไม่ได้ ระยะเวลานั้นมีเพียง1 เดือน ก็คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 วันเพ็ญเดือน 12 ระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินกาล คือระยะเวลาการทอดกฐิน หรือเทศกาลทอดกฐินนั่นเอง ความหมายของกฐิน กฐินเป็นศัพท์บาลี แปลตามศัพท์ว่าไม้สะดึง ก็คือกรอบไม้หรือไม้แบบสำหรับขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรในสมัยโบราณ ซึ่งผ้าที่จะเย็บสำเร็จจากกฐินหรือไม้สะดึงแบบนี้เรียกว่าผ้ากฐิน ผ้าเย็บจากไม้แบบ กฐินอาจจำแนกตามความหมายเพื่อความเข้าใจได้ง่ายดังนี้ 1. กฐินเป็นชื่อของกรอบไม้แม่แบบสะดึงสำหรับทำจีวรดังกล่าวข้างต้น 2. กฐินเป็นชื่อของผ้าที่ถวายแด่พระสงฆ์เพื่อกรานกฐิน โดยได้มาจากการใช้แม่แบบยึดเย็บ 3. กฐินเป็นชื่อของงานประเพณีถวายผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์เพื่อกรานกฐิน 4. กฐินเป็นชื่อของสังฆกรรมการกรานกฐินของพระสงฆ์ ความสำคัญพิเศษแตกต่างจากทานอย่างอื่น การถวายกฐินนั้นมีข้อจำกัดหลายอย่าง ซึ่งทำให้การถวายกฐินมีความพิเศษแตกต่างจาก ทานอย่างดังกล่าวนี้มีอยู่ว่า 1. จำกัดประเภททาน จำกัดประเภททานก็คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเหมือนทานอื่นไม่ได้ 2. กำจัดเวลา จำกัดเวลาก็คือกฐินเป็นการทานอย่างหนึ่งตามพระบรมพุทธานุญาต ดังนั้นจึงจำกัดเวลาว่าต้องถวายภายในระยะเวลา1 เดือน นับตั้งแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไป 3. จำกัดงานก็คือพระภิกษุที่กรานกฐินต้องเย็บ ตัดย้อมและก็ครองให้เสร็จภายในวันที่กรานกฐินนั้น 4. จำกัดไทยธรรม คือผ้าที่ถวายต้องถูกต้องตามลักษณะที่พระวินัยกำหนดไว้ 5. จำกัดผู้รับก็คือ พระภิกษุผู้รับกฐินต้องเป็นผู้ที่จำพรรษาในวัดโดยไม่ขาดพรรษา และก็จำนวนไม่น้อยกว่า5 รูป 6. จำกัดคราวก็คือวัดวัดหนึ่ง รับกฐินได้เพียงครั้งละ1 ครั้งเท่านั้น เรียกว่าปีหนึ่งรับได้ครั้งเดียว 7. เป็นพระบรมพุทธานุญาตของทาน อย่างอื่นทายกทูลขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาต เช่น มหาอุบาสิกาวิสาขาทูลขออนุญาตผ้าอาบน้ำฝน แต่ผ้ากฐินนี้พระองค์ทรงอนุญาตเอง นับเป็นพระประสงค์โดยตรง สำหรับความเป็นมาของกฐินครับภิกษุชาวเมืองปาทยรัฐ30 รูปครับได้เดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี แต่ยังไม่ทันถึงเมืองสาวัตถีครับก็ถึงวันเข้าพรรษาเสียก่อน พระสงฆ์ทั้ง30 รูปจึงต้องจำพรรษาณเมืองสาเกต ในระหว่างทางพอออกพรรษาแล้ว ภิกษุเหล่านั้นจึงได้ออกเดินทางมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ด้วยความยากลำบากเพราะฝนยังตกชุกอยู่ เมื่อเดินทางถึงวัดพระเชตวัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามถึงความเป็นอยู่ และการเดินทางเมื่อทราบความลำบากนั้น จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส สามารถรับผ้ากฐินได้และภิกษุผู้ได้กรานกฐิน ได้อานิสงส์5 ประการ ภายในเวลาอานิสงส์กฐิน นับจากวันที่รับกฐินจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 4ก็คือ 1. ไปไหนไม่ต้องบอกลา 2. ไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับ3 ผืน 3. ฉันขโภชนาได้ รับนิมนต์เขานิมนต์โดยออกชื่อโภชนะฉันได้ 4. เก็บอดิเรกจีวรไว้โดยที่ยังมิได้วิกัป และอธิษฐานโดยไม่ต้องอาบัติ 5. จีวรลาภอันเกิดขึ้นจักได้แก่ภิกษุผู้ได้กรานกฐินแล้ว การถือปฏิบัติประเพณีการบำเพ็ญกุศลเนื่องในเทศกาลกฐินในประเทศไทย สันนิษฐานว่าเริ่มมาตั้งแต่แรกที่รับพระพุทธศาสนาเถรวาทเข้ามาในดินแดนประเทศไทย ซึ่งอาจมีการปฏิบัติประเพณีนี้มาตั้งแต่สมัยทวารวดี แต่มาปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าชาวไทยได้ถือปฏิบัติในการบำเพ็ญกุศลในเทศกาลกฐินในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ดังปรากฏความในศิลาจารึกหลักที่ 1 ด้านที่ 2 ดังนี้ คนในเมืองสุโขทัยนี้มักทาน มักทรงศีล หมั่นโอยทาน พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ ทั้งชาวแม่ชาวเจ้า ถ้วยปัวถ้วยนาง ลูกเจ้าลูกขุน ทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งผู้ชายและผู้หญิง ฝูงทวยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน เมื่อออกพรรษากรานกฐินเดือนแล้ว เมื่อการกฐินมีพนมเบี้ย พนมหมาก มีพนมดอกไม้ มีหมอนนั่งหมอนโอน บริขารกฐิน โอยทานแต่ละปี นับ 10 ล้าน ไปสู่ตกฐินเทิงอะไรหิพูน เมื่อจะเข้ามาเวียงเรียงกันแต่อะไร พิพูนเท้าหัวลา ดมบังคมกองด้วยเสียงพาทย์เสียงพิณ เสียงเลื้อนเสียงขับ ใครจับมักเล่น ใครจักมักหัว หัว ใครจักมักเลื้อย เลื้อย เมืองสุโขทัยนี้สี่ปากตูหลวง เทียยอมคนเสียกัน เข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตก คำอ่านศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ด้านที่ 2 แปลความว่า ในศิลาจารึกดังกล่าวปรากฏทั้งคำว่าการกฐิน บริวารกฐิน สวดญัตติกฐิน ซึ่งคำดังกล่าวก็ยังคงใช้สืบมาจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่าเทศกาลทอดกฐินมีคู่กับสังคมไทย ทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนมาช้านาน ดังนั้นว่าชาวพุทธในประเทศไทย ให้ความสำคัญกับงานทอดกฐินที่จัดในวัดต่างๆมาก โดยถือว่าเป็นงานบุญที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในรอบปี บางวัดมีผู้ศรัทธามาก อาจมีผู้จองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินล่วงหน้ายาวเป็นสิบๆ ปี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของชาวพุทธในประเทศไทย ที่ได้ร่วมใจกันสืบทอดประเพณีนี้มาจนถึงปัจจุบัน ชนิดของกฐินในประเทศไทย ตามพระวินัยแล้วไม่ได้จำแนกการทอดกฐิน การถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์ออกเป็นชนิดชนิดไว้แต่อย่างใด คงกล่าวแต่เพียงในส่วนการทำหรือนำผ้ามากรานกฐินของพระสงฆ์เท่านั้น แต่หากพิจารณาจากประเพณีที่นิยมปฏิบัติในปัจจุบัน คงพอจำแนกชนิดของการทอดกฐินได้เป็นสองก็คือ 1. จุลกฐิน จุลกฐินคือคำการทอดกฐินที่ต้องทำด้วยความรีบด่วน โดยต้องอาศัยความสามัคคีของผู้ศรัทธาจำนวนมาก เพื่อที่จะผลิตผ้าไตรจีวรให้สำเร็จด้วยมือภายในวันเดียวกล่าวก็คือ ต้องเริ่มตั้งแต่เก็บฝ้ายตัดเย็บ ย้อม และถวายให้พระสงฆ์กรานกฐินให้เสร็จ ภายในเวลาเช้าวันหนึ่ง จนถึงย่ำรุ่งของอีกวันหนึ่ง ดังนั้นโบราณจึงนับถือกันว่าการทำจุลกฐินมีอานิสงส์มาก เพราะต้องใช้ความอุตสาหะพยายามมากกว่ากฐินแบบธรรมดา มหากฐินภายในระยะเวลาอันจำกัด โดยจุลกฐินนี้ปัจจุบันมักจัดเป็นงานใหญ่ มีผู้คนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ประเพณีการทอดจุลกฐินนี้เป็นประเพณีพบเฉพาะในประเทศไทยและลาว ไม่ปรากฏประเพณีการทอดกฐินชนิดนี้ในประเทศพุทธเถรวาทประเทศอื่น สำหรับประเทศไทย มีหลักฐานว่ามีการทอดจุลกฐินมาแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยา ดังปรากฏในหนังสือคำในการชาวกรุงเก่า หน้า 268 ว่า ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 โปรดให้ทำจุลกฐิน ปัจจุบันประเพณีการทำจุลกฐิน นิยมทำกันเฉพาะชุมชนทางภาคเหนือและอีสานเท่านั้น โดยอีสานจะเรียกกฐินชนิดนี้ว่ากฐินแล่น จุลกฐินไม่ใช่ศัพท์ที่ปรากฏในพระวินัยปิฎก กฐินพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้บุคคล หรือหน่วยงานรับพระราชทานไปถวายยังพระอารามต่างๆ เค้ามูลของการทำจีวรให้เสร็จภายในวันเดียว ปรากฏหลักฐานในคัมภีร์อรรถกถากล่าวถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้า รับสั่งให้คณะสงฆ์ในวัดพระเชตวัน ร่วมมือกันทำผ้าไตรจีวร เพื่อถวายแก่พระอนุรุทธะ ผู้มีจีวรเก่าใช้การเกือบไม่ได้แล้ว โดยในครั้งนั้นเป็นงานใหญ่ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาทรงช่วยในการทำไตรจีวรด้วย โดยรับหน้าที่สนเข็มในการทำจีวรครั้งนี้ด้วย สาเหตุประการหนึ่งที่มีการทำจุลกฐิน เนื่องมาจากการกำหนดการการกฐินนั้นมีระยะเวลาจำกัด และพระสงฆ์ไม่สามารถขวนขวายดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งผ้ากฐินเองได้ เพราะจะทำให้กฐินเดาะ สังฆกรรมเสีย จึงอาจมีบางวัดที่ใกล้กำหนดหมดฤดูกฐิน แต่ยังไม่มีผู้ที่นำผ้าพระกฐินมาทอดถวาย ทำให้ในสมัยก่อนเมื่อใกล้เดือน 12 หมดฤดูกฐิน มักจะมีผู้ที่ศรัทธาตระเวนไปตามวัดต่างๆ เมื่อเจอวัดที่ยังไม่ได้รับผ้าถวายกฐิน จึงต้องรีบเร่งขวนขวายกันทำผ้ากฐินให้เสร็จภายในฤดูกฐิน ซึ่งบางครั้งอาจจะเหลือเวลาเพียงแค่วันเดียว จึงต้องอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชน ในการร่วมกันทำผ้าไตรจีวรให้สำเร็จก่อนหมดฤดูกฐิน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ